สวัสดียามเช้าครับมาพบกันนะครับหลังจากขุดเสร็จก็ เจ้าของท่านได้สั่งนะครับแกลบดำ มาลงเพื่อที่จะ ได้ ปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับ แกลบดำนะครับหนึ่งพ่วงนะครับ นี่นะครับมาแต่เช้า นะครับวันนี้วันที่30มีนา 2564แต่เช้าเลยนะครับ มาจากสุรินทร์นะครับ ผลิตภัณฑ์แกลบดำนะครับกากมันนะครับ ของเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ ชื่ออยู่ใน YouTube นะครับ นี่นะครับ สำหรับ ทางทีมงานของเราก็ รอ เทรลเลอร์จะย้ายเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับในการขุดนะครับก็ นะครับส่งงานเรียบร้อยเมื่อวานนี้นะครับ ก็ให้ เจ้าของดำเนินการต่อไปนะครับในการปลูกต้นไม้นะครับ หนึ่งพ่วงนะครับตันละ400 บาทนะครับ ตันละ400 บาทพ่วงหนึ่งก็30 ตันนะครับบวกค่าขนส่งผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ตามระยะทาง เขาเอาเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าใครสนใจก็โทรไปที่เบอร์เสี่ยศักดิ์เลยนะครับ 0899458528 นะครับ 0899458528 นะครับก็จะทำการส่งถึงที่เลยนะครับ ยังนะ เก็บข้าวให้นี่ นี่นะครับ พี่คนขับรถไถเนี่ย <laughs> จะย้ายครับวันนี้เตรียมย้ายแล้วนะครับ เก็บ กระเป๋าเสื้อผ้าแล้ว เก็บ เตรียมพร้อมนะครับ ไปเจอกันที่ตำบลพรหมสวรรค์นะครับ อำเภอพรหมตำบลพรหมสวรรค์ อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เจอกันที่โน่นนะครับ22ไร่นะครับ นี่นะครับน้ำก็ออก เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับเมื่อวานก็ มีฝนตกเล็กน้อยนะครับก็ทำให้ ดิน นั่นตัวพอดีเลยนะครับซอฟตัวพอดีเลยนะครับดู นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ สำหรับท่อตรงนี้ก็เป็น ท่อกันน้ำล้นนะครับเราก็ไม่ได้ใส่ต่ำนะครับถ้าใส่ต่ำเดี๋ยว ฝั่งนาด้านโน้นจะไหลเข้านะครับเพราะว่าตามหลักนะครับไม่เอาน้ำจากข้างนอกเข้านะครับ กันล้นก็คือถ้าน้ำในบ่อของเราเยอะ เรา ก็จะเปิดออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันล้นหลังคันนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับว่า แกลบดำผสมเปลือกดินนะครับเปลือกมัน นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับที่ ผมได้ ทำการปลูกกล้วยที่สวนก็รองก้นด้วยแกลบดำนะครับปลูกมะพร้าว นี่นะครับก็จะมี ที่ เขาเรียกว่าเป็นเปลือกดินนะครับเป็นเปลือกมันที่เขากระเทาะออกจาก ก่อนที่จะเอาไปบีบแป้งนะครับก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ นี่แหละครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ผสมแกะแกลบดำแกลบดำนะครับทำให้ดินร่วนนะครับ แล้วก็เปลือกดินนะครับทำให้ ย่อยสลายเป็นจุลินทรีย์นะครับ พืชและต้นไม้จะ สวยเร็วนะครับตามที่ผมได้ปลูกมานะครับ แกลบดำก็จะใช้ระยะเวลานานได้นานนะครับดินร่วนได้นานนะครับ สังเกตดูว่าที่กล้วยที่สวนของผมนะครับ มันอ้อยทอยไหม อ๋อ ปีไม้มันทอยโตจะนับนอเปียก ย่าเจริญละ ในดู ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับบางคนยัง ไม่เคยได้เห็นนะครับ ไม่ใช่แกลบดำอย่างเดียวนะครับนี่คือเป็นเศษมันแล้วก็ เปลือกมันนะครับทำให้ย่อยสลายแล้วทำให้เกิดจุลินทรีย์ในดินแล้วก็จะทำให้พืชนะครับสวยเร็วนะครับ นี่นะครับ แกลบดำก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะครับ นานนะครับ ปรับสภาพดินได้ดีนะครับใส่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ1 ปี 2 ปีนะครับ15 ตันนะครับ รวมกันนะครับแม่ลูกนะครับก็30 ตันนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้ชม อีกครั้งนะครับก่อนที่เราจะทำการย้าย ไปที่ใหม่นะครับ นี่นะครับ ในการออกแบบ ของเรานะครับเป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับสำหรับตรงนี้ นะครับ การออกแบบก็ จะขุด กลางนะครับขุดตรงกลางนะครับแล้วก็แบ่งดินนะครับซ้ายขวาเพื่อที่จะ ให้ ได้ที่ ปลูกเยอะๆนั่นเองนะครับ นี่นะครับให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ขุดคดโค้งนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ พื้นที่ในการ ปลูกสร้างหรือปลูกต้นไม้ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ทำ รีสอร์ททำอะไรก็ได้นะครับดูเราจะคดโค้งสลับกันช่วง ตรงนี้กับตรงนี้นะครับจะตรงข้ามกันนะครับ คือจะเว้า ให้มีพื้นที่กว้างนั่นเองนะครับนี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็สลับกันซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็จะกว้างนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็จะ มีทางข้ามไป ด้านฝั่งนู้นนะครับ นี่ ทางข้ามไปที่ด้านขวานะครับเพราะว่า นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับเจ้าของนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการที่จะ ออกแบบพื้นที่ของตัวเองนะครับ ท่านใดที่อยู่ไกลนะครับก็ ให้ชม เอาข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะไปปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงกับพื้นที่ตัวเองนะครับ ออกแบบ กับพื้นที่ตัวเองนั่นเองนะครับ เอาข้อมูลไปอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ดูเป็นแนวทางไว้นะครับ นี่นะครับสำหรับที่อยู่ อาศัยของท่านเจ้าของนะครับ ก็จะให้สูงนิดหน่อยนะครับ เพื่อการรับลมได้ดีนะครับ จากจุดตรงนี้นะครับ ก็จะผ่านน้ำมาอยู่ใกล้น้ำนะครับ จะได้อากาศและบรรยากาศดีนะครับ ครับ สำหรับเช้านี้ก็เจอกันอีกครั้งนะครับ ที่บ้านพรหมสวรรค์นะครับ ตำบลพรหมสวรรค์ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เมื่อย้ายรถไปถึงแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ